สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงวันที่หลายๆท่านรอคอยกันแต่ในคลิปนี้จะพิเศษกว่าราศีอื่นๆก็คือผมไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้จัดแต่เป็นราศีที่มีอิทธิพลค่อนข้างที่จะมากและที่สำคัญที่สุดราศีนี้คำทำนายจะยาวไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyก็สามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้คือราศีธนูหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบห้า มกราคมในคลิปนี้จะบอกภาพรวมๆกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคปัญหาความรักและก็โชคลาภให้กับคนที่เกิดในราศีธนูนี้แต่ผมไม่จัดนะครับว่าราศีธนูอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่แต่บอกแต่ว่าชาวราศีธนูในรอบปักนี้กำลังมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆโดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด หรือหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไปแล้วไปปลายเดือนเนี่ยจะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแต่ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงดีๆจะเกิดขึ้น คนราศีธนูต้องเตรียมตัวรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิด ที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องมีสติแล้วไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าชะตาต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกังวลใจพอสมควรถ้าเรื่องของการงานถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเจออุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณมากลายเป็นคนที่ไร้อำนาจวาสนาไม่สามารถที่จะปกป้องดูแลคุณได้อีกต่อไป ภาวะอารมณ์จิตใจของคนราศีธนูร้อนรนกระวนกระวายกระสับกระส่ายยิ่งถ้ากำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่คนราศีธนูจะเครียดวิตกกังวลมากบางครั้งจิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวายก่อให้เกิดอาการหงุดหงิดใครมาใกล้ก็ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย ถ้ามองถึงเรื่องของความรักเป็นช่วงเวลาที่กำลังมีปัญหา กำลังจะเจอกับเรื่องราวที่ไม่ค่อยสู้ดีการหย่าร้างจะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากหากแม้นคนราศีธนูไม่ครอบครองสติของตัวเองให้คงเส้นคงวาหรือให้คงที่ คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณรวมถึงสติปัญญาของคุณที่มีเพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคตรงนี้ให้ได้การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นเพราะว่าดวงชะตาของคนราศีธนูกำลังจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ใครที่กำลังติดขัดปัญหาเรื่องของการเงินจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้น ใครที่กำลังตกงานอยากได้งานหรืออยากจะไปทำงานอย่างต่างถิ่นต่างแดนคุณจะไปได้หรือได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาโดยอาศัยความสามารถไหวพริบปฏิภาณที่คุณมีนั่นเองจะเป็นตัวชักชวนให้คุณได้รับโอกาสดีๆ แต่ก่อนอื่นทั้งหมดต้องเรียนว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่แย่ๆขึ้นมาซะก่อนด้วยเพราะดวงชะตาของคนราศีธนูเนี่ยอันนี้ผมบอกตรงนะครับว่าผมหยิบไพ่ราศีธนูเนี่ยสองครั้งแล้วไพ่ที่ออกมาเนี่ยโทนเดียวกันหมดเลย ผมจึงมั่นใจว่าในช่วงปักนี้คนราศีธนูต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางอันเกิด ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุจากการทำงานจากการเดินทางจากการทะเลาะเบาะแว้งจากภาวะอารมณ์ที่พลุกพล่านอยู่ในช่วงนี้ มาว่ากันเป็นเรื่องไปก่อนก่อนอื่นมองถึงเรื่องของการงานก่อน รอบปักนี้คนราศีธนูการงานอาจจะยังคาดหวังกับอะไรยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักทำได้อย่างเดียวก็คือว่าต้องอาศัยใจของตัวเองมั่นคงแล้วก็หนักแน่นไว้ อย่าหวั่นไหวอย่าย่อท้ออย่าท้อแท้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้คุณอดทนฟันฝ่าต่อสู้หากแม้นใครที่กำลังอยากจะลาออกจากงานในรอบปักนี้หรือช่วงปีนี้ ก่อนสิ้นปีผมมองว่าอย่าเพิ่งลาออกจากงานเด็ดขาดรอให้สถานการณ์ผ่านพ้นวันที่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดไปก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรเพราะหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดไปดวงของคนราศีธนูจะปรับเปลี่ยนแล้วก็มีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมาค่อนข้างที่จะมาก ราศีธนูเรื่องของการงานอาจจะคาดหวังอะไรลำบากคุณจะรู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณมาเสื่อมอำนาจวาสนาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณไม่ได้อย่างที่ก่อน เผลอๆเนี่ยเวลาเราเข้าไปพูดไปคุยด้วยเนี่ยอาจจะโดนด่าโดนว่าโดนตำหนิโน่นนี่นั่นจนทำให้เรารู้สึกสติสตังไม่อยู่กับเนื้อตัวบางทีฟิวขาดหัวร้อนทะเลาะเบาะแว้งกันก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ พอมาทะเลาะกับผู้บริหารเจ้านายเสร็จแล้วพอลงมาข้างล่างก็มาทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องส่งผลทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นเลือดตกยางออกเพราะฉะนั้นคนราศีธนูต้องระวัง อันนี้คือเรื่องของการงานอย่าปรับเปลี่ยนแก้ไขย้ายงานณเวลานี้ เพราะไม่ใช่เวลาที่ดีต้องหยุดรอดูสถานการณ์สักพักหนึ่งก่อน ถ้ามองถึงเรื่องของการเงินช่วงนี้อยู่ในภาวะที่คนราศีธนูต้องลำบากพอสมควรมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะมากเผลอๆอาจจะทั้งเรื่องของสุขภาพเราคนรอบข้างหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุของพังเสียหายรถพังบางครั้งทำการทำงานอยู่ได้รับอุบัติเหตุหยุดการหยุดงานเสียเงินเสียเวลาเหล่านี้จะปรากฏขึ้น ถ้ามองถึงเรื่องราวของความรักกลายเป็นว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่พูดคุยกันไปก็ทะเลาะกันไปมีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้ต้องเครียดบางคนอาจจะถึงขั้นที่ว่าหย่าร้างกันเลยก็มีเพราะฉะนั้นผมถึงเอามาเตือนว่าในรอบปักนี้หรือตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีชาวราศีธนูให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งแต่หลังจากที่เรื่องร้ายๆผ่านไปดวงของคนราศีธนูจะพุ่งทะยานขึ้นไปข้างหน้า คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังปรารถนาการงานโดดเด่นมากมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกล่าวขานของคนทั่วๆไป การเงินกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกลายเป็นคนที่มีเงินเป็น ล้านกลายเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีอยู่มีกินอย่างล้นหลาม ทางด้านความรักได้เจอเจอเนื้อคู่ที่ดีได้คู่รักที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆร่วมกันก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ในที่สุดเหล่านี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายหลังจากเรื่องร้ายๆผ่านพ้นไป ผมถึงบอกว่าราศีธนูรอบปักนี้มีอะไรที่พิเศษมากจึงให้ยืดขยายการทำนายไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุของคนราศีธนูในช่วงปักนี้โดยเริ่มต้นที่ช่วงประมาณวันที่สิบหรือสิบเอ็ดเป็นต้นไปพึงระมัดระวังเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะครับ อย่าเดินทางไกลหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนอกเหนือจากว่าคุณจะไปกับเพื่อนหรือให้คนอื่นเขาขับรถให้จึงจะดีที่สุดรวมถึงอย่าอารมณ์ร้อนวู่วามจนเกินไปนักเพราะมันจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงขั้นรุนแรงบางครั้งแต่คอแตกแยกการงานการเงินไม่ประสบความสำเร็จได้ เหล่านี้จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นจงใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่อที่จะยับยั้งหรือควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองให้ดีทานศีลภาวนาเป็นเรื่องราวที่ควรจะต้องทำให้จงหนักคุณจึงจะสามารถเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ไปได้คนราศีธนูให้ทำแบบนี้นะครับอันนี้คือเรื่องราวทั้งการงานการเงินทั้งเรื่องความรักที่ผมพูดรวมๆเข้าไปนะครับเป็นการบอกกล่าวเป็นการเตือนกันก่อนแต่อย่าได้กลัวหรืออย่าได้ด่าคอมเมนต์ผมเข้ามาว่าโอ้โหทำไมมีเรื่องเหล่านี้มึงมาพูดได้ยังไงไม่ใช่แบบนั้นครับเป็นการพูดเป็นการเตือนแล้วจะบอกว่าหลังจากเรื่องร้ายๆผ่านไปเน้นหลังจากเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังตั้งใจปรารถนาแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะมากหรือน้อย อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของคุณผมกำลังจะบอกอยู่ตอนนี้ว่าในช่วงวันนี้ถึงช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนราศีธนูให้เน้นการทำบุญเกี่ยวกับพวกเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าโรงพยาบาลทั่วๆไปรวมถึงบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดไทยทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองอีกทั้งคนราศีธนูในช่วงนี้หากแม้นใครที่กำลังสร้างห้องนงห้องน้ำผมอนุโมทนาสาธุด้วยเพราะคุณกำลังทำบุญได้ถูกดวงที่สุด แล้วอีกอย่างหนึ่งให้หาโอกาสไปกราบขอพรจากพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับถ้าถามว่าอยู่ที่วัดไหนอยู่ที่วัดโบสถ์ปทุมธานีก็มีและของพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกจริงๆอยู่ที่วัดเขาสมโพธินะครับจังหวัดลพบุรีนะครับของหลวงพ่อแดงเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรขอความเป็นสิริมงคลเพื่อที่จะทำให้เรื่องหนักเนี่ยกลายเป็นเบาเรื่องทุเลาเนี่ยจะกลายเป็นหายหลังจากที่เราไปที่วัดเขาสมโพธิให้ทำบุญถวายสังฆทานด้วยหรือถ้ามีเวลาก็หาโอกาสถือศีลบวชเนคขมะเสียนะครับอย่างน้อยก็สามวันเจ็ดวันแล้วแต่ว่าเรามีกำลังมากแค่ไหนก็ให้ทำตรงนั้นแล้วหลังจากที่เราทำบุญหรือว่าเราถือศีลบวชเนคขมะเสร็จเรียบร้อยพอกลับมาก็ให้ไปทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าอายุสามสิบเอ็ดปีก็บวกไปสามกับหนึ่งก็เป็นสี่แต่บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นห้าเพราะฉะนั้นปล่อยห้ากิโลปลาอะไรก็ได้ที่เขากำลังจะฆ่า ปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลานิลนะครับปลาอะไรก็ได้ที่เขากำลังจะฆ่าหรือว่าอยู่หน้าเขียงนี่แหละนะครับหรือจะเป็นการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้เช่นเดียวกันชาวราศีธนูในรอบปักนี้หลังจากที่ทำบุญตรงนี้แล้วเนี่ยการทำบุญเสริมดวงชะตานอกเหนือจากการเข้ากราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายพวกค่าน้ำค่าไฟบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาราม รวมถึงถวายพวกอุปกรณ์การทำแสงสว่างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ สายไฟ ไฟฉายถ่านไฟฉายรวมถึงการที่เราจะถวายพวกสื่อธรรมะหรือหนังสือธรรมะเป็นธรรมทานให้กับวัดวารามเพื่อที่จะต่อสติปัญญาให้คนอื่นอันนี้ถือเป็นการทำบุญในการให้แสงสว่างคนอื่นรวมถึงการทำบุญกับมูลนิธิคนพิการหูหนวกตาบอดเหล่านี้คนราศีธนูให้ทำตรงนี้ในรอบวันนี้จนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยับยั้งในเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายที่กำลังจะมีมาถึงเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราทำบุญทำทานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเชื่อเถอะว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยจะปรากฏขึ้นแต่เศษกรรมหรือวิบากกรรมก็ยังคงพอมีให้เห็นหลายๆท่านผมเชื่อว่าอาจจะกำลังมีปัญหาติดขัดหลายๆอย่าง ชีวิตที่เคยดีมาตลอดกลับกลายเป็นว่าย่ำแย่การงานการเงินเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง ไม่เหมือนกับราศีที่ออกไปไม่เหมือนกับราศีธนูที่แบบเฮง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 ปังๆแต่กลายเป็นว่ากำลังตรงกันข้ามกับราศีธนูที่เฮงเฮงปังๆนั่นเพราะว่าวิบากกรรมเก่ามันส่งผลดลบันดาลผมถึงบอกว่าการเข้าวัดทำบุญทานศีลภาวนาถือเป็นเรื่องที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เป็นคนรักษาสัจจะวาจาเป็นคนกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนที่เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาอย่าทำบุญเพียงเพราะต้องการที่อยากจะได้โชคลาภเท่านั้นแต่จงทำบุญด้วยความเลื่อมใสและศรัทธา ทำบุญหวังในบุญที่จะได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเวลาเราเข้าไปวัดไปทำบุญขอให้เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลอย่างไม่มีขีดจำกัดให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายให้กับแปดหมื่นโลกธาตุนี้ให้ท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญที่เราทำไม่ต้องกลัวว่าบุญที่เราทำแล้วมันจะหมดมันจะเป็นการต่อบุญไปเรื่อยๆใครที่อนุโมทนาสาธุกับเราบุญก็เกิดมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นขอให้คนที่เกิดราศีธนูตั้งใจทำให้ดีนะครับ ภายหลังจากที่ทำบุญแล้วหลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีขึ้นเรื่องราวความรักก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าจะเจอคู่ที่ดีจะเจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักเราพร้อมที่จะเกื้อหนุนพร้อมที่จะส่งเสริมเพิ่มพูนในเรื่องของการเงินการงานของเราหากแม้เนื้อคู่กันที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์กลับมาเจอกันในช่วงอีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วันที่ที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนราศีธนูขอให้เร่งสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ให้เยอะๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทันที หลังจากที่เราคุยกันมาถึงเรื่องของการงานการเงินเรื่องของบุพกรรมเก่าเรื่องของอ่า การทำบุญสุนทานแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะครับชาวราศีธนูในรอบปักนี้เนี่ยดวงชะตาแม้จะมีเรื่องราวที่น่ากังวลใจเกิดขึ้นเยอะแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆแบบฟ้าประทานแบบเทพเทวดานำส่งมาให้ คนราศีธนูในรอบปักนี้ทิศที่เป็นมงคลเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองทิศคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศใต้สองทิศนี้เป็นทิศมงคลมาก เวลาที่เราได้เดินทางไปทางภาคใต้ผมแนะนำวัดทางภาคใต้ทั้งหมดใครก็ตามที่เดินทางไปแล้วขอให้หาโอกาสกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางภาคใต้ นะครับที่แน่ๆเลยก็คือวัดเจดีย์นะครับส่วนทางทิศตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหนองคายไม่ว่าจะเป็นนครพนมไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นอุดรขอนแก่นล้วนแล้วแต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองอยู่คนราศีธนูหาโอกาสเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อขอความเป็นสิริมงคลหรือขอโชคขอลาภดลบันดาลให้ตัวเองประสบความสำเร็จลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องราวของราศีธนูมีโอกาสดีๆมากกว่าราศีอื่นในรอบปักนี้นะ คุณจะลืมตาอ้าปากกลายเป็นคนที่ไม่มีหนี้มีสินปลดเปลื้องหนี้สินทั้งหมดได้แต่ทั้งหมดต้องอาศัยบุญของคุณเป็นคนจัดการให้นะครับดาวคู่มิตรของคนราศีธนูนอกเหนือจากลูกหลานบริวารที่เป็นเด็กผู้ชายแล้วเนี่ยครับอายุไม่เกินสิบขวบนะให้น้องเขาหยิบจับให้แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปีขึ้นรูปร่างผอมบางผิวสีน้ำผึ้งนะครับ เป็นคนที่มีความคมเข้มสวยงามหน้าตาดีแต่ว่าเป็นคนที่ต้องบอกว่าอาจจะดุดุหน่อย มีแผงลอตเตอรี่อยู่ทั้งสามทิศก็คือทั้งทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ คนราศีธนูหากแม้จะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงกับลักษณะแบบนี้จะดลบันดาลส่งผลในเรื่องของโชคลาภการเงินดีมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ให้เน้นซื้อกับคนแบบนี้สำหรับเวลาที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคและก็วันที่เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ที่เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับเวลาเสี่ยงโชคให้คนราศีธนูเสี่ยงโชคในช่วงเวลาเช้าถ้าตอนเช้าเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีและเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีตอนเช้ามีสองเวลาถ้าเป็นช่วงบ่ายให้เสี่ยงในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีแต่ถ้าหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วก็ให้ซื้อในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีประมาณนี้นะครับคราวนี้มาต่อกันในส่วนของเลขนำโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนราศีธนูเลขนำโชคของคนราศีธนูมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวก็คือเลขสองเลขเจ็ดเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้ามีอยู่ด้วยกันสี่ตัวหากแม้นอยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองซื้อจับเลขเหล่านี้มาเผื่อบางทีอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะครับสำหรับสถานที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีธนูในรอบปักนี้คือหนึ่งหน้าโรงพยาบาลหน้าร้านเสริมสวยหน้าสถานเสริมความงามหน้าร้านทองหน้าแบงค์หน้าโชว์รูมรถแล้วก็บริเวณวัดวาอารามที่เราไปทำบุญแต่ควรจะเน้นในส่วนของวันที่เวลาแล้วก็ดาวคู่มิตรที่จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของโชคลาภที่จะบังเกิดมีกับเราแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก่อนมีโชคมีลาภต้องเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ที่มันแย่ๆจะเกิดขึ้น หากแม้นใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการงานขอให้อดทนไว้นะครับอย่าได้ใจร้อนหรืออย่าได้ตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นเพราะมันจะส่งผลให้เราเนี่ยต้องลำบากไปอีกจนกระทั่งเริ่มต้นปีหกห้าจึงจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับความรักคิดอ่านให้ดีหากแม้นเจอเรื่องราวที่มันไม่ค่อยชอบมาพากลก็หันหน้ามาคุยกันปรึกษาหารือกันอย่าตัดสินด้วยอารมณ์เพราะมันจะเป็นหนทางแห่งความแตกแยกหรือทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นเลือดตกยางออกเรื่องของการเงินหากแม้นยังไม่มั่นใจยังไม่โอเคก็อย่าลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม หากจะทำธุรกรรมทางการเงินของคนราศีธนูมองว่าหลังวันที่สิบหกไปแล้วจึงจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้น การเดินทางไกลๆคนราศีธนูงดเว้นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มไปแล้วหลังพระอาทิตย์ตกดินดวงชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีเป็นจริงๆก็ควรที่จะหาใครไปเป็นเพื่อนจะดีที่สุดเป็นแบบนี้ครับ เอาละครับนี่คือราศีธนูไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่เท่าไหร่แต่เป็นมาราศีที่ต้องบอกว่ามีเรื่องราวแปลกๆปรากฏเข้ามาผมเลยหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะมาบอกมากล่าวมาเตือนกันแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการทำนายผ่านทางหน้าไพ่แล้ว ที่สำคัญที่สุดผมทำนายแบบภาพรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งในกรณีถ้าไม่ชอบใจในคลิปที่ผมทำนายก็เลื่อนผ่านได้นะครับ แต่ถ้าพึงพอใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ด้วยนะครับเป็นแบบนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีธนูแล้วอยากจะตรวจดวงชะตาของตัวเองแบบละเอียด exclusive กับผมก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เอาละครับสำหรับวันนี้กับราศีธนูกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับราศีที่เหลือนะครับส่วนว่าจะเป็นอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ